และรักสถาบัน ผู้ถือป้ายของโรงเรียนพัทลุงจำนวนสิบคนนะคะ นางสาวเนมิตราชูเกิด นางสาวกิติการสมเกิด นางสาวประภาสิริเพชรการ นางสาวสุนิสาด้วงชู นางสาวโชติกาพาชื่นใจ นางสาวจุลาลักษณ์พินิจพุชพงศ์ นางสาวกันทิราชูช่วย นางสาววรวลันชัยบัณฑิต นางสาวปริยากรสมชู และนางสาวนภัสกรฉิมเล็ก
ตามมาด้วยธงธงประจำโรงเรียน ผู้ถือธงนายจรุนศักดิ์ทองด้วงประธานคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนพัทลุง
และตามมาด้วยคฑากรของโรงเรียนพัทลุง ซึ่งคฑากรของโรงเรียนพัทลุงนะคะ ประกอบด้วยจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ
สำหรับคฑากรฝ่ายชายประกอบด้วยนายสรวิทย์บุญเลิศกุล นายเมธวินเพชรทวี นายสุภกฤษมิลวงศ์ นายเมธวุฒิเพชรเสน นายชัยกรถวายพร นายรัฐวิทย์นิตินนทิกร นายณชนนท์ทรงเดชะ นายอัจพรอึ้งทวีทรัพย์ นายภูริบุญมี นายอานนท์อ๋องสกุล
และตามมาด้วยคฑากรหญิงนะคะ ซึ่งประกอบด้วยจำนวน สิบ คนค่ะ หนึ่ง นางสาวปรางทิพย์ลอยทิพย์ นางสาวเมยวีสุภสาร นางสาวพรพิมลพลหาร นางสาววริษฐาชัยยา นางสาวชิสาธรรมสิริ นางสาวนันทวีทองช่วย นางสาวภูริชยาสุวรรณสะอาด นางสาวอนันดาโสพลรัตน์ นางสาวแพรพลอยพรหมบังเกิด และนางสาวสุวารีวงศ์วชิรา
ธงเขียวเหลืองที่ไกวสะบัดคือความสง่างามของลูกเขียวเหลืองคือความรุ่งเรืองของสถาบันคือความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีเป็นเกียรติยศที่ปรากฏสืบมาหนึ่งร้อยสิบสองปีโรงเรียนพัทลุง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้แก่คฑากรของโรงเรียนพัทลุงด้วยค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมการแสดงของคฑากรของโรงเรียนพัทลุงได้เลยค่ะ ขณะนี้นะคะ วงโยธวาทิตกำลังบรรเลงเพลงยามเย็น ซึ่งเป็นเพลงในพระราชนิพนธ์ลำดับที่สองของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นเพลงแรกที่นำออกบรรเลงสู่ประชาชน
และสำหรับปีนี้คฑากรของโรงเรียนพัทลุงมาในชุดเขียวเหลืองซึ่งเป็นสีเหลืองทองสง่า ในคฑากรก็มีลีลาที่อ่อนช้อยสวยงามแต่แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง
สวยงามทีเดียวนะคะสำหรับขบวนพาเหรดจากโรงเรียนพัทลุงค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ขบวนพาเหรดของโรงเรียนพัทลุงนะคะ ได้ลงสู่สนาม และมีการแสดงที่อ่อนช้อยด้วยค่ะ นอกจากมีการแสดงของคฑากรของโรงเรียนพัทลุงที่พร้อมเพรียงแล้วนะคะ ในสนามก็ยังมีการแสดงของจินตลีลาที่อ่อนช้อยประกอบ ประกอบเพลงของวงโยธวาทิตด้วยค่ะ
และและรวมถึงบนอัฒจันทร์เชียร์นะครับของหน่วยโรงเรียนพัทลุงนะครับขณะที่คฑากร กำลังทำการแสดงอยู่หน้าประธานนะครับหน่วยเชียร์ของโรงเรียนพัทลุงรวมถึงเชียร์ลีดเดอร์ก็กำลัง สร้างสีสันให้กับการแสดงในชุดนี้ครับ
คฑากรของเรานะคะก็มีค่ะมีการควงไม้กันอย่างพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะคะ
และนี่คือความงดงามนะครับของ การโชว์โรงเรียนพัทลุงนะครับสีทองเหลืองอร่าม เขียวเหลือง
ขณะนี้นะคะ วงโยธวาทิตกำลังบรรเลงเพลง Final Countdown นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเพลงไม้ตายนะครับ <laughs> ของโรงเรียนพัทลุงทุกยุคทุกสมัย
สีเหลืองนะคะล้อกับแสงไฟสวยงามทีเดียวนะคะ
ขณะนี้นะคะจิตลีลาก็ได้มีการต่อตัวอย่างสวยงามนะคะ ขณะนี้นะคะคฑากรของโรงเรียนพัทลุงนะคะมีการต่อตัวกันด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมแพ้คฑากรของหน่วยต่างๆนะครับคฑากรของโรงเรียนพัทลุงก็โชว์การควงคฑาด้วยสองมือขอเสียงปรบมือให้กับคฑากรของโรงเรียนพัทลุงด้วยครับ
ค่ะยอดเยี่ยมนะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะ ค่ะ สีเขียวเหลืองดูเด่นเป็นสง่าติดตึงตราพาชมสมศักดิ์ศรีก่อตั้งมาเป็นเวลาร้อยกว่าปี สมศักดิ์ศรีที่ยืนอยู่คู่เมืองลุงปรบมือให้กับโรงเรียนพัทลุงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะนี้นะคะคฑากรของโรงเรียนพัทลุงทั้งหญิงและชายนะคะได้มีการเข้าคู่กันและมีการแสดงอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งคู่เลยนะคะ
เหมือนดังคติประจำโรงเรียนที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้
เอาละค่ะสวยงามมากทีเดียวค่ะ โอ้โห เยี่ยมจริงๆนะคะ ค่ะเป็นขบวนพาเหรดแห่งความภาคภูมิใจของเราชาวพัทลุงนะคะหนึ่งร้อยสองปีนะคะ ค่ะศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงนะคะสร้างชื่อเสียงมากมายนะคะและศิษย์รุ่นปัจจุบันนะคะก็สานต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยเชียร์ของโรงเรียนพัทลุงนะคะแล้วก็ขบวนพาเหรดอันงดงามเขียวเหลืองปลิวไสวติดตาตรึงใจจริงๆค่ะ
สิ่งที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนพัทลุงนะครับก็คือทางโรงเรียนได้ปลูกฝังนะครับความรักในสถาบันนะครับความเป็น เลือดเขียวเหลืองนะครับให้ติดตัวไปกับ ศิษย์นะครับลูกศิษย์ที่เรียนโรงเรียนพัทลุงนะครับจะเห็นได้ว่าในทุกๆปีเมื่อมีการคืนสู่เหย้านะครับในช่วงเดือนเมษายนศิษย์เก่าในแต่ละรุ่นนะครับที่พร้อมที่จะจัดงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าก็จะกลับมาเลี้ยงรุ่นนะครับที่โรงเรียนพัทลุงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
ค่ะ
ค่ะนอกจากการแสดงของคฑากรแล้วนะคะ ก็ยังมีการแสดงของจินตลีลาที่มีลีลาพริ้วไหวกันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะพร้อมเพรียงสวยงามมากเลยค่ะ
และเพลงลำดับสุดท้ายนะคะ ที่วงโยธวาทิตของโรงเรียนพัทลุงกำลังบรรเลงอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือเพลง Happy ค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการต่อตัวของคฑากรชายนะคะ ซึ่งการต่อตัวนะคะนะคะเป็นการโชว์ความแข็งแรงของคฑากรชายอย่างพร้อมเพรียงนะคะ ซึ่งจินตลีลาในสนามนะคะ ก็มีลีลาที่อ่อนช้อย ซึ่งเป็นการต่อตัวของคฑากรชายจำนวนห้าคนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการควงไม้อย่างแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้แก่คฑากรของโรงเรียนพัทลุงด้วยค่ะ